พระเอกมาแล้วนี่น้องนุ แต่น้องนุแล้ว
นิมนต์ครับ
น้องนุไม่ได้อยู่บนรถนะนู่นน้องนุอยู่นู่นน้องนุมาโบกรถ
หน้าผาก
น้องนุมาหาที่จอดรถ
ตอนนี้ใครจะขึ้นไปเจิมหน้าผากด้านบนได้นะ ตอนนี้เจิมและเจิมหน้าผากนะ
นี่ พระเอกอยู่นู่นนะครับนู่นพระเอกกำลังถอยรถเข้าซองเนี่ย
ถวายสังฆทานด้านนี้เลยครับท่านใดยังไม่ได้เขียนต้นทุนบุญกุศล
น้องนุมาโบกเองเลย
สร้างต้นทุนบุญกำไรสร้างต้นทุนบุญไว้ไม่ไปไหน นะ
นี่นะดู อ๋อไปแล้ว อ๋อน่าจะสุดแค่ตรงนั้นน้องนุเข้าไปบนเวทีแล้วดูนะเมื่อกี้เห็นแวบๆ
ปัจจัยใส่ตู้ไว้ครับนะอนุโมทนาสาธุ
นี่นุตั้งรักเองเลยเนี่ยเอาแล้วพระเอกขับรถเองเลยครับท่านผู้ชม
น้อยลงน้อยลงทุกวัน
สุดแล้วนี่
ขอพระธรรมบุญและบุญเรา
จริงๆนะนางเอกน่าจะมาคู่กันตรงนี้นะ
พร้อมกันนะแม่นะลูกนะ
ใช่
เขาจะย้ายหรือเปล่าวะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ไม่รู้อ่ะ
สัมมา
นู่นไงเนาะเนาะแม่เครื่องอยู่นู่นน่ะ
โตตัสสะ
แต่ว่าน้องนุ่นมาแล้วแต่ผมไม่เห็นไงผมยืนมัวแต่ยืนไหลอยู่
อะระหะโต
อ๋อเสื้อขาวเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนั้นแม่เครื่อง
ตัสสะ
พี่เลี้ยง
นะโมตัสสะ
ผู้จัดการ นู่นไงรถเขาจอดอยู่นู่น
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
น้องนุขับรถ ตั้งหลัก
อิมานิมะยังพันเต
ถ้าไม่มีก็เลย
สังฆทานานิ
ปิดเลยปิดเลยไม่มีละไม่มีละ
สะปะริวารานิ
ไม่เอารถนู่นไป
ก็ได้ออกด้วยกันเลย
เดี๋ยวบอกแม่เครื่องให้เขาย้ายมาได้
ทานานิ
น่าพี่เกียรเดินทางเถอะ
สะปะริวารานิ ปะฏิคคันหาต
เดี๋ยวต้องบอกคนขับหุลังลิเกแป๊บนึง
อัมหากันเจวะ
ให้มาจอดคู่กัน
มาตาปิตุ อาทีนันจา
น้องนุโอ้น้องนุขยันมากนะน้องนุไปลากไอ้นั่นน่ะลากกล่องเคลียร์รถเดี๋ยวพระเอก
สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมปิดทองด้านในเจิมหน้าผาก
เรียบร้อยเรียบร้อยนะ
แตงโม
นี่อันนี้ก็ แม่เขานั่งเก้าอี้กันแล้วนะฮะ
วันทันตุลาปโรโก วิ สตุมาเทภวันวันตรายโย
แรกเขากั้นว่าจะให้น้องนุ่นจอดฝั่งนั้นแล้วแต่ว่าน้องนุ่นจอดตรงนู้นแล้วได้ที่แล้วไม่ขยับแล้ว ก็ตามนั้นเลยท่านผู้ชมโทษนะครับโทษนะครับ นี่ผมก็มาเก็บบรรยากาศให้ชมนะนี่ การจัดเวทีโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะโหลมแรงมากนะ ดึงฉากขึ้นได้ไหมเนี่ยลมแรงมากเลย ขอบคุณนะครับน้องนุ่นนะกำลังทำงานนะน้องนุ่นกำลังทำงานนี่ขยันนะพระเอกขยันมาก พระเอกกำลัง ทำฉาก
เทวาสุภัตโต
อ๋อวันนี้น้องแนท
วัดหัวรัง
เปื่อยใช่ไหม น้องแนทน้องนุกก็ดูแลแทน
ปี69 พบกันแน่นอน10 วัน 10 คืน
น้องนุก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักวันนี้ นี่พระเอกกำลังทำม่านเพราะม่านมันชัก บางทีก็มีติดบ้างเมื่อวันก่อนเห็นน้องเน็ตแซวคนชักม่านนั่งหลับ <laughs> คนชักม่านนั่งหลับ นี่
ท่านใดยังไม่ได้ร่วมบุญกุศลมาด้านนี้เลยจ้า
เก็บบรรยากาศพระเอกให้ชมนะท่านผู้ชมเอามีแม่จะไปหาพระเอกแล้ว
ด้านนี้ทำบุญ
พระเอกหรือเติ้ลนะ
เทียนทองทูบเทียนก็ผ่า
พระเอกหรือเติ้ลไม่รู้อะเติ้ลเปล่านั่น
ปิดทองพระด้านหน้าด้านใน
ไปหาใครอะ
ชาวพระด้านนอก
นี่อยากเจอพระเอกนี่อยากเจอพระเอก
ทำบุญก่อนแม่นะ แม่บอก
มารับของนะครับนี่มีถ่ายวิดีโอด้วย
เตรียมพวงมาลัยไว้เยอะเดี๋ยวของพระเอก
นี่พระเอกแล้ว แม่ได้มาก่อนเนี้ยขอถ่ายรูปนี่
มาสร้างบุญกันต้นทุนกันนะแม่นะ
แอบส่องพระเอกก่อน
นี่แล้วก็เรียกว่า
พระเอกทำงานอยู่นะครับ
ตอนนี้ เวลาโอ้แม่ยกกำลังเดินทางมานะ
น้องเต้นกับน้องนุก อยู่ตรงฉาก
มาเข้าจะถึง
ผ้าม่าน ไม่ใช่ฉากฉากอยู่อันนู้นอันนู้นก็เรียกฉากอันนี้เรียกผ้าม่าน
ด้านหน้าหมดหรือยังไม่รู้
นะขยันดีน้องนุกฉลาดเก่ง
หมดแล้ว
อยู่ด้วยกันเกือบทุกวันน่ะรู้แล้วเขาทำงานเขาฉลาดเขาหัวสมองไบมากเลย
นะ เหลือวันละ500โอ้500มันขายยากเลยไม่หมด200ขายง่ายหมดก่อน
ไปแล้วพระเอก
สังฆทานยังเติมหน้าผากก็ยังไม่สังฆทานมานี้
พระเอกเข้าไปแล้ว ดูบรรยากาศต่อไป
มารับเครื่องสังฆทานมา ทำบุญถวายสังฆทานจ้ะ มาเถอะ มาเถอะนะ มากับผม
นี่บรรยากาศตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะ 6:30 มั้ง ก็บรรยากาศหน้างานประมาณนี้นะครับ
ได้แน่นอนเอามา
ของร้านค้าก็อยู่ฝั่งนู้นเยอะแต่ยังไม่เดินไปดูนะยังไม่เดินไปดูตอนนี้เก็บบรรยากาศหน้างานก่อน
เข้ามาลูกมา
อีกสักพักเขาก็จะ sound check แล้วนะ
ใส่ตู้เลยจ้าแม่จ๋า
ส่วนปูเสื่อจะอยู่ฝั่งนู้นนะ บ้านทำอะไรอยู่ฝั่งนู้นนะ ตรงนี้ไม่ให้ตั้งฮะถ้าเขาตั้งแล้วก็มากันหมด
จะทำบุญอะไรลูก ถือนี่เลยลูกถือนี่ไปคนละอันลูกเนี่ย ชอบเนี่ย คนไหนยังไม่ได้รับผมแจกนะเอามันชอบ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับเก็บบรรยากาศให้ชมนะช่วงที่เป็น ช่วงเย็นช่วง set up ช่วง ศิลปินมา คลิปนี้อยู่ที่วัดขัวรังจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มา sound check นะครับ ก็
เช็คเช็คเช็ค
เป็นตัวแทนในการเช็ค มาเช็คไม้แต่ละตัวนะ
เช็ค เช็ค เช็ค
ไม้มีกี่ตัวเช็คหมด sound check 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 one check two พี่เอกนั่งเช็คเองเลย
ทดสอบ one check two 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 ทดสอบ one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test one two one two one hey ทดสอบทดสอบ
เก็บบรรยากาศให้ชม
one two ทดสอบ one two two hey ทดสอบ one two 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 ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 ทดสอบ one check two
น้องนุเขามีความรู้นะเขาเรียน นิเทศศาสตร์นะ
one two
ศิลปะการแสดงเนี่ย
two two ขอใส่วันนี้ครับทดสอบ one check
เรื่องกล้องน้องเขารู้เรื่องนะกล้องอ่ะ
two
ถ่ายรูปเป็น
two ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ one check two ทดสอบ1 2 3ทดสอบ one two two
ไม่มีกี่ตัวไม่รู้เยอะมาก
check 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 one two two
เดี๋ยวต้อง มาเช็ค
ทดสอบ
ไมค์ส่วนตัวอีก
เช็คอันนี้ขอเลขมอนิเตอร์ทดสอบ one two one ทดสอบ ทดสอบ one two two check check เฮ้ยทดสอบ one two two โอเคเริ่มแล้วนะทดสอบ one check two check check one two โอเคเปิดแล้ว ทดสอบ one check one check two
อ้าวแม่เครื่องมาแม่เครื่องมา อ้าวแม่เครื่องไปไหน
two เร็ว ทดสอบ one two two เอ้ทดสอบ one two two check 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 one check two
บรรยากาศนะนี่เริ่ม มาแล้วอันนี้เป็นแม่ๆที่เริ่มมานั่งแล้วเก้าอี้แถว
check check ทดสอบ ทดสอบ one check
หน้านี่เต็มหมดแล้วนะครับจองเต็มหมดแล้ว
ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ one check
แถวกลางๆนี่น่าจะยังพอได้อยู่มั้งอย่างนี้
เอ้ ทดสอบ ทดสอบ one check two two ทดสอบ
ไม่ ถ้าเต็มก็ต้องเต็มหมดแหละเพราะข้างหลังนั่นก็เต็มแล้ว
ทดสอบ test test ทดสอบ one check two ทดสอบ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  one check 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 ทดสอบ one two ขอมอนิเตอร์ครับทดสอบ one check two two check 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 ทดสอบ one two two ทดสอบ1 2 3ทดสอบ one check two check ทดสอบ
นี่บรรยากาศนะ
one
คนเริ่มมานั่งเนี่ยคนเริ่มเข้าแล้ว
ขอมอนิเตอร์สายวันนี้
คนเริ่มเข้ามา
ทดสอบ one check two ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 9 0 test one two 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 ขอ low ตัวนี้ครับ ทดสอบ one two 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 ทดสอบ ทดสอบ one two two
เป็นนางเอก
ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ one check check check.